But them plan a plot a cause them little pretender. So traffic jam rappers when not in look. Trust when we are roll out the club for a night and Drop the, drop the bomb. Drop the, drop the bomb, bomb.
ดื้อดื้อดื้อ ดื้อ
ก็ใกล้จบแล้ว
โอ้มึงเล่นยาวๆไปเลยเพื่อนกูกูจะเอาที่หนึ่ง
ดาวที่หนึ่งก็มา
กูจะเดี๋ยวได้กูจะแคบเลยไอ้เหี้ย ไหนๆก็มันเล่นที อ๋อจะให้บวกกลางเมืองนี่หว่าแกนสไปดิ้งละไอ้เหี้ย เอฟ เก้า เอฟ เก้า เฉียดจิบหายแล้วไม่ละไมเฟ ลงใต้ลงไปขึ้นเหนือ ขึ้นเหนือลงใต้
เย้ ใครมันเข้ามาวะ
ขึ้นเหนือลงใต้ เอฟ แปด เอฟ แปด my friend
หาย
อ้าวมันไม่เล่นหรอ
เอฟ แปด เอฟ แปด เอฟ แปด วิ่ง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 
มามาเต้มาแล้ว
เล่นเลยเล่นเลย
โอ้โหร้อยหนึ่งคิว เจอไว้ เจอไว้
เอฟ แปด โอเค รอด ไม่รอดเพราะได้ยินเสียงรถนี่แหละไอ้เหี้ย เอฟ แปด F F F ต้องเดินไปต้องเดิน west east west เอ่อ north west east เอ่อ east ซ้ายปึ๊บปึ๊บ
อ่า
มา
มาละ
เต้นะวะเอาโดดขึ้นฮอเลยเขานะอ๋อ เต้สิบห้าเหรอ
อะไรนะ
ว่าสิบห้าแล้วเหรอ
มาดี เฮ้ยขึ้นมาละ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันขึ้นได้มันขึ้นได้
ทีมพูดว่าอะไรนะ
ว่าสิบห้าแล้วเหรอ
อ่า
ไอ้เต้ โหลงไหนดีวะเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนมีที่ลงปะ
ลงเมืองไปเลยเมืองไปเลย
พันเหรอนัว
ไปเลยไปเลยเร็ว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  ผมแม่งคนลงก่อนเราไปแล้ว
North West East Coast West ไปทางซ้ายปุ๊บปุ๊บห้า
คือแม่งลงที่เดียวกับเราด้วยเป้
เพื่อน ไอ้กี้มึงลงหาปืนก่อนเลยสัตว์กูหยิบรถให้ บนเขาว่ะ
เจอรถเจอรถ อยู่ไหนไหนเดี๋ยวไปหาไปหา
เอารถฟังแล้ว
See you again yesterday.
บนเขา
กูลงมาพร้อมกับใครไม่รู้ คน
ตรงนี้คงหาของไม่ได้ละ
ไปหาที่อื่นเนี่ย ไม่เจอรถก่อนบ้า
ตอนตอน
เฮ้ยโดนยิงปะเนี่ย โอ้นึกว่าคนเสียงคนยิงรถ
เฮ้ยปล่อยรถตะลุรถเดือยเหี้ย รถไปสองดอก เฮ้ยเดี๋ยวมึงขับตีวะเรื่องเลยรถ เฮ้ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เออลอง ตกใจหมด ยู
โก้
ฟาโลมี โอ้
เปิดประตูยังเสริมติด
ได้ยินเสียง
หมวกกันน็อกหรือว่าหมวก หมวกไอ้นี่มันดีกว่าวะ
อยู่
หมวกไหนหมวกถ้าหมวกกันน็อกไม่ดี หมวกเทคนิคอลอะดี
อ๋อ
หมวกอะไรนะ
เฮ้ยคนเต็มเลยกี้
ไอ้เต้กลับมาที่เดิมดิ
วิ่งมาผิดทางไอ้กี้โดมหนึ่งคนสองคน กี้ไม่มีอาวุธ
ที่เดิมก่อน ระเบิดลูกนึง
ไม่มีกี้ ว่ามี
ป่าแม่งเลย
เฮ้ยเปิดอะไรอ่ะ
ระเบิดแก๊สพิษ
อันเนาะ
ไม่มา
นี่ไงลูกซอง ไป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 หนีก่อนไอ้เหี้ยไปฟังที่อื่นกี้
ไปหาที่ ไปหาที่อื่นไปหาที่อื่น
ไปไปเร็วไอ้เมื่อกี้คนสองคนหนีไม่ทัน
เต้ดูแมปดิ
เราต้องไป <coughs> อี หกใช่ไหม อี หก อยู่ safe zone อยู่กัน
อยู่ทางไหน
ลงเสาลง ลงเสาเลย
โคตรจะคันที่
ที่ reload ก่อน ตัด มึงปืนเลยมาวัน
ฮะ
มึงปืนอะไรมา
อ่า
ลูกซองกระบอกหนึ่ง
มีลูกนะ
กับสองกับอีกสองแม็ก
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเราแม็กนึงก็ได้
อ้าวทำไมเก็บเมคิดไม่ได้
รถก็จะตื่น ไปเจอแคมป์
เฮ้ย รูตรง
ซับเอซับซับซับเอ
มีธนูด้วยมีธนูธนูธนู
ไม่เอา
ธนู ไม่ไม่ไม่ใช่ธนูอย่างนั้นเว้ยหน้าไม้แล้วเว้ย
เอาไปเลย เอาเหรอ เอาเลย
เอาขอบคุณช่วยกันได้ เอาสูงสองมาก
ไม่เอา เอาไปเลย
เอาเพื่อนแบ่งกันคนละครึ่ง
ตีห้าตีสี่แน่เลยว่า
โอ้โหเอาได้เยอะแยะนี่เฮีย อ๋อ ไม่ใช่คันนี้
ไป
จอดไว้ไหน ไอ้เหี้ย ลืมรถ
ไปแล้ว
เฮ้ย ตลก ตลก
เดี๋ยวกูก็พาดำดิน
เฮ้ยไง
โอ้โหเมืองใหญ่เนี่ย
ทำไมมีกล้องด้วยวะข้างหน้าที่เมืองข้างหน้า
โอ้ยเมืองใหญ่อะเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยนี่คำนี้ก่อนแคมป์ขวา
แคมป์แคมป์แคมป์เฮ้ยน่าจะมีของเยอะว่ะ
มาเก็บเวลาปลายทางที่เลยกู ไม่ได้อะไรวะ ของเยอะเชี่ยแล้วไม่มีของเลยเฮ้ยนี่ไงมีอยู่
ไม่มีกระสุนป่ะ
อะไร กระสุนอะไร
ศูนย์ จุดสี่ห้า
จุดสี่ห้า ไอสัตว์ไม่ใช่นี่ไงเอเคเอาว่าเอาไปดิ
เงาเลยเงาเลย
เอาไอสัตว์ของกูเต็มงั้นมึงเอาหน้าไม้ไป
เฮ้ยก็โอเคโอเค
เอาเชี่ย
ใช้หน้าไม้ไปเลย โอเค ไม่ใช่กระสุนลูกซองนี่หรออันนี้ไม่ใช่กระสุนเอเคนี่หว่า หนึ่ง
หมดยัง
ดูดูให้ทั่วก่อน
หมดแล้วหมดแล้วไปเลย ไอ้กูขึ้นกระบะได้ปะวะ
ลองดูไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอกไม่ใช่เดี๋ยวล่วงเอ้ย airdrop ที่ airdrop
ไหน ระเบิด
บนซ้าย
แอดระเบิด
airdrop ไปสัก airdrop
นี้ไม่เล่นแล้ว
จุดสี่สี่ก่อน
จะดีหรือ
รู้จุดสี่ห้า
เข้าในเมืองเนี่ยรู้
เออ เฮ้ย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  อย่าพากูดำดินมาเลย
โอ้ยตกแล้วเพื่อนเลยตกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ลงมาเลยลงมาเลยลงไปเลยลงมาเลย
มาครับผมโอ้ เชิด
โอ้กี้ใครยิง
ไฟไหม้เลย
เฮียกี้
เฮ้ยเต้ตาย
กี้มีคนยิงข้างหลังมึงอะไอ้กี้มีคนยิงอยู่
โอ้โห no no
ไอ้เหี้ย นี่มันอะไรเนี่ย
ไอ้เต้ ไอ้เต้ผมลงมาเลยอะ
โอ้โหมันมีแต่คน มันจะซวย
มีคนด้วยมันคงรอดักเราอยู่
แม่งกูได้ยินเสียงตอนมึงเหินลงมา แม่งเขาลูกซองซ้ำมาประมาณสองนัดอีกอย่าง จุกเลยกูเตัวกูเลยเหี้ย
เรียกกลับมาดูศพมันนะ
ออกรถไม่ทัน
อุ้ย
บอกว่าไงวะ ดู
ไอ้ช็อต
ฮะ
เสร็จยัง
แป๊บนึง
โอ้ยเล่นเลยเล่นเลย อูเหลือแปดคนสุดท้าย my friend โอ้ รอด
สุดท้าย
รอดอยู่
อารมณ์เดียวกูเมื่อกี้นี้เลย
ออกมาที่หนึ่งเราก็คงจบประมาณยี่สิบแมตช์อะ
<laughs>
ที่ไม่อนาถา ไม่มีอะไรเลย
กระสุนหกร้อยนัดกำลังกำลัง
มาวะ มาวะกี้
ลุย
มาดิ
ปืนมาเลยเนี่ย
แจกของครับผมเมื่อกี้ เมื่อกี้นี่ก็ยังดีอะที่มันไม่ได้ลด ของเราก็มีเดียว ของเรามีเดียว
ไอ้กูคาคารถอย่างนั้นของมันจะเหลือปะวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันดอก เอ เค
ไม่คารถเลยนะเฮียกูลงรถไม่ทัน
เออนั่นแหละตายครับ
ตายเพราะรถระเบิดไอ้เหี้ย แบบโอ้โหใครจะไปรู้ว่ารถมันจะระเบิดเร็วขนาดนั้น
กูตายเพราะโดนคนยิงไอ้บ้า
แม่งกูอาจจะกระโดดเอาจุดสี่สี่มายิงไม่ทันก็ได้
มึงเคยใช้แล้วไอ้หน้าไม้อะดีเหมือนกันแม่งเหมือนในแต่แม่งยิงแล้วย้อย
เฮ้ยกูขึ้นมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย
เราไปหน้าโหลดอยู่เนาะ
Fuck off พี่ไม่ต่อยกูไม่
เอาวะ
กูรอโดดร่มทีเดียวเลย
มา เดี๋ยวลองโดดร่ม มามาไอ้โดดแล้วเว้ยโดดแล้วเว้ย
เต้อยู่ไหนวะ
หมู่บ้าน
เต้อยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่ หลังมึงอะกี้
เต้เต้คนเยอะเยอะคนเยอะจัด
ดีเดเวเลยกี้ลงซ้ายลงซ้ายทางนี้กี้
ไอ้เต้อยู่ไหนวะ
อยู่เนี่ยหากูดิ น็อตน็อตน็อตเวสน็อตน็อตเวสเวสเวส
ไม่ต้องหา ไม่หาไม่เจอ จบแล้ว
หาเจอ
จบแล้วจบแล้ว โอ้โหคนคน คนโคตรเยอะจัด
น็อต น็อตน็อต
มาหารถไปหา
บักไอ้เหี้ย
ผมไม่มีรถเลย
นี่ลงมาอยู่ใต้ดิน
ฮะ
กูบัก <laughs> ลงมาอยู่ใต้ดิน
บังอีกแล้ว จบกันแล้วเดี๋ยว ต้องออกนะเพื่อน
ต้องออกแล้ว ก่อย เอามาเอามาเอามาเริ่มเอาไป
เอาเรื่องเรื่องเรื่อง
ตายไอ้เหี้ย ลาก่อนบักอีกแล้วไอ้บักเยอะที่หาย
ลูกเก็บลูกเก็บเอดาวมาสองบอกวะ
ออกลง
ต้องยิงแล้วอ่ะ โอ้
ไอ้พวกที่โดนยิงตอนแรกกูจะไม่ให้เดี๋ยวหาปืนไม่ทัน
เฮ้ยกูเหลือคน เหลือคนเกือบสุดท้ายแล้ว my friend
คนว่า ไม่ก่อนเอาเรื่อง
โอ้แล้วไอ้เหี้ยแม่ง เอ เค ยิงขนาดนั้นไอสัตว์ตายปะน่ะ ให้เหลือสองคนก่อนแล้วค่อยออกไปบวก
จากเราเอามีดไปหาฟันเหรอ
มันจะตายเหรอ
ขอเล่นกันน้ำนึงเล่นมาหลัง จะทำโอ้นะ
หาย ลงมาแม่งจมดินเฉยเลย ลืมเอาวิชาออก
เหี้ยโอ้เต้เจอของดีเต็มเลยแม่งไม่น่าเลย อุ้ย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 ยังมาโดนยิงนะ
เฉย
เกมนี้แม่งดีเลยไหมวิ่งแล้วไม่มีวันเหนื่อย ก่อนก่อนให้โดดร่มเนี่ยแม่งยาว โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห โอ้โห ตาครับตา เฮ้ยมา
อยู่ข้างนอกล็อบบี้
ที่เราคุ้นเคยใช่ไหมเต้ ยิงกันจะได้ตายแบบอยากยิงคนมากไม่ยิงคน เฮ้ยอยู่ในเมืองกันเลย พูดมาตั้งแต่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ยิงตายหนึ่งตายหนึ่งอะไรทุกอย่าง
เหลือคนสุดท้ายเหลือคนสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ยเหลือคนสุดท้ายแล้วกู เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย กระสุนหมดอุ้ย
โลกโลกเลยโลกเลย
ตายเย้ยที่หนึ่งไอ้สัส
หนึ่งว่ะเฮ้ย
วู้
<laughs>
ช่างเถอะ
แต่พวก
หลบลางเจอรถแล้ว ไอ้ก๊อตเจอพอดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวออกไปหาหนึ่งไปไล่ยิงคน
พากูขึ้นที่หนึ่งตรงนี้เล่นมันแม่งยังไม่เคยขึ้นที่หนึ่งเลย
เย้แค่ที่หนึ่งไอ้สัตว์เอ้ย
ที่หนึ่งได้แล้วบ้างวะ
ฮะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ย
ถามความรู้สึกการเป็นที่หนึ่งหน่อยครับ
เฮ้ยไม่มีใครอยู่บ้างวะ แม่งเอ้ย
แป๊บนึงยังไม่ออกเลย มันมันน่าจะให้รอไอ้นี่แบบ
ลองลอง
แม่งเออ
แล้วก็ฮังเกอร์เกมพัก
เอ้า เย้เจทุย เอ้าทำไมมัน What the fuck เอ้ากูฆ่าหมดแล้วทำไมมันได้ที่สองเอ้าเอ้าเอ้า เฮ้ยเหี้ยจังไรป่ะ
วัดกับว่า
เออมีงี้ด้วยเหรอหรือว่าต้องทำแต้มให้สูงกว่าหรือว่ายังไง เอ้า เอ้ากูคนรอดคนสุดท้ายนะเพื่อน
โอ้โหยิงคนตายไปหนึ่งคน แล้วกูก็ตายด้วย
<laughs>
จี จี